ผมสวัสดีครับ มาดู
อาจารย์
ขายจ้างไปเลย
อาจารย์
มาดูช่วงเช้าเอ่อของทีมงานหนุ่มน้อยรถไถซิ่งครับพี่น้อง <laughs> ยูโรนี่ครับมารวมตัวที่อ่ารวมตัวกันที่บ้านพี่เบียร์นะครับ นี่ครับ มาครบทีมงานแล้วครับ กำลังเช็ครถเช็คเรือนะครับ <laughs> โอ้ย สายพานย่านวะเว้ย สายพานย่านแล้ววะเป็นเทอร์โบ เนี่ย
เอา
จบแล้วตอนนี้มันคือ <laughs> คือเลี้ยงดีเนี่ย นี่ครับกำลังเช็ดรถ เช็ครถครับพี่น้อง นะครับ มากันแต่เช้าครับไม่เช้านะครับนี่ก็ เจ็ดโมงครับ นะครับ เฮ้ยเลยไม่เป็นเหรอ ฮะไม่เป็นเหรอ
ยาม
สายพานงาน โอ้โหยูโรหมุนติวๆเลยเค้งไหม ถึงอี สายพานเหมือนสภาพยูโรติดฟังเสียงไว้ด้วยฮะ
เสียงเทอร์โบรุ่นใหม่
เสือ ตึงอีตึงอี เอา ดึงสายพานให้ดีนะ เข่งสาย <laughs> ปานเทอร์โบเลยอีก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  ตึงสายพานดีนะ
เงินแล้วก็ไปซื้อแน่แต่ผ้านะเส้นละหกสิบบาทนี่ก็
โอ้มีเมนทีละหกสิบเด้อ
ฮะ
ของสูตรมันสองร้อยห้าสิบผมได้
เอาแล้วเพราะบางทีมันสายมันไม่ซ้ำกันเลยแปดสิบก็ควายเลยเด็กนะ อันนี้ มันถืออยู่สายนี่นะ แต่แต่หม้อโป่งมันน่ะนะ
เช็คยัง เรียบร้อย
แต่ละบีก็จะมาหาเลยไปอัดเลยแล้วก็เราจนหมดกูจะอัดมึง กูจะอัดแหละ
ไม่เลยก็บริจาคเฮิรนสี่เจ็ดอยู่ตลอดบ่ <laughs> กระบอกจระบีเพิ่น เป้าเรียบร้อยแล้วบ่กองนี่ บ่พี่
เป้ากองอยู่
เรียบร้อยบ่ละบ่
มันมาแล้วนอนเอ็ดดินเนอร์ตามรู้ห่าง
นม
นะ
หนุ่มน้อย
เอามันจะไหว
หึ อ้าวพี่เคียงกับพิษ
เอาเครื่องพ้นน่ะทอดกองมากเลย
รถ ไถ
น้องมึงกัน มีเป้าแต่ดอกเอ็ดนอนดินโทรศัพท์เสืออยู่กินกินข้าวเสืออยู่ เติมนึงละ มื้อนี้เดี๋ยวผ้าไถทะลุขนาดเลย
จัดไป นั่นติดรถอีกแล้วบักอันนี้ โอ้ย
เจ้าน้ำมันรัฐบาล
หนุ่มน้อยรถไถซิ่ง วันนี้ปีแหละ
แต่โมงนี้ไม่ได้ไปอยู่
<laughs> เดี๋ยวออกไปเสียเลยอยู่
ไม่ได้อ้อนะไม่ได้นะเอาเลย เอาไม่ได้
พวน น้องยีโร่ครับน้องยีโร่ <laughs> ตัวเอฟเพยได้นี่ ตัวเอามาเอฟเพยอ่ะ เป้ายัง อ๋อกูเดี๋ยวมึงเลี้ยวไปแล้ว
สาวมาเนาะ
เรือแต่ละไปได้บาทนี่นะ
เดี๋ยวเป่าแป๊บเดียว
น้ำมันตัวเติมยัง
เต็มแล้ว เต็มถัง
โอเคดู นะครับช่วงเช้าก็แบบนี้ครับ เช็ครถเช็คเลยนะครับตอนนี้มารวมตัวกันที่ บ้านพี่เบียร์นะครับ บ้านพี่ชายผมเองนะครับ นะครับยันมาก็จอดอยู่นู่นครับ เดี๋ยวเลย เป้ากองนะเป้าให้
เอากับเหล้าโลด
ให้ครบพร้อมเนี่ย ฮะ รถเป็นผัว มันเป็นผัว โอ้ยกาฟาเป็น
อืม นี่สีครับ
ตึงสกอน
สิ่ง เอาลงมือส้ม
ตึงเลย พอจะซื้อเสื้อผ้ามายัง บ่ เราซื้อเสื้อผ้ามาแล้วบ่ มันใส่ได้อยู่ดี เอ็ดงานสกอนแต่เล่นเล่นอย่างปิ้น กิโล โอ้ โ โถเข้าในนี่ โถเข้าไปในนี่ เคาะนี่ เคาะเคาะ อ่า มันก็ เป่าไม่ค่อยหมดนะครับวันนี้มันต้องใช้ปั๊มลมเป่านะครับ กิโล บรรยากาศช่วงเช้านะครับโอ้ไม่ นี่เช้าแล้วครับพี่น้องมันก็จะสายแล้วล่ะเจ็ดโมงแล้ว ยังไม่ได้เอางานอยู่ นี่คือบริวารเอ่อนี่ครับพี่ชายผม พอแล้ว เป้ารถมึงหู ไปกิโล เป้ารถมึงบุญ
เอา
พอแล้วมาเป้ารถพี่ไอ้ขี้นี่ติ่มอยู่นี่ โอ้ เดี๋ยวเราควันเตรียมรถได้โอ๊บไปเลยฮะ ยูโร ดูน้องยูโรครับ น้องยูโรของเรานะครับ เป้าอันหม้อน้ำนะโล พอแล้วอย่าเราเริ่มมึงกันไทยขี้ฝุ่นคือเก่าล่ะ ยูโรจัดเธอแล้ว โลโลโล มาเป้าอันหม้อน้ำพี่ เป้าหม้อน้ำมันนะ บุญในคุบ สองเสาครับสองเสา ยังไม่ได้ใช้ปั๊มลมนะครับ ถ้าจะให้สะอาดกว่านี้ก็ปั๊มลมนะครับพี่น้องอันนี้ มันจำเป็นครับ เดี๋ยวเลย จะมาเป็นสายพานก่อนบ่ บ่ เราเป็นสายพานก่อนบ่ มันใส่ได้อยู่
เดี๋ยวมันน่ะไปเก็บ
ฮอดสูงแรงอยู่มือแรงยังไม่เป็น
แต่จริงมันก็มันไม่ได้เยี่ยมแห้งมันไม่ได้เป็นไปแล้วเลย แกมันเยี่ยมแห้งแล้ว
ดึงสุดยังเนี่ย มันยังเหลืออยู่ดิพี่ดิ
ไปเก่งไหม
มันเหลืออยู่ตึงขึ้นอีกก็ได้อยู่
นี่มันควันหรือสัตว์ประหลาด
งานมีงานคือหมดเลย
หัวหน้าค่อยไปเชียววะ
น้ำมันนี่หรอ
เออหัน หัวหน้ากับหัวหน้าบีเตะใส่กันขนาด ธรรมดาเพื่อนถ้านอผู้เอามันเลยหัวหน้ากันดิ ผู้จัดการครับผู้จัดการ ไปเลยนั่มด่ากันทีลีทีลี ไปเป็นเซนโอ้พองานเนี่ยนะมั้งนี่ เช็ครถครับเช็ครถ ซีหน้ากับไฟขี้เลย <laughs> อยู่เลย ทั้งสองข้างแหละ ของเฮาเฮงแล้ว ใช่เลยฮะมันพอกึ่งบูดไหมหรือเปล่าขยับมึงดู
หลงไม่แล้วข้างนี้
ข้างในให้ล้มบ่
จะเบื้องข้างนี้ก็ไปเบื้องข้างนั้น
มันต้องไปกึ่งไหม
ข้างนี้เบามันยังดีอยู่
ดูหม้อกันเลย
มันเป็นกับลูมะ
เดี๋ยวจะเอออันนี้กันจะกึ่งกึ่ง เอาเลยอบ
คิดหนักครับจังหวะนี้ครับ
จะดับปีกันบ่นี่ ดับปีสะพานบ่นี่ มันใส่ได้อยู่ดี ตึงๆอีกหน่อยนี่ <laughs> ขึ้นนักอยู่เลย ปีสะพานใช่ไหมระยะซาก ไปไปแล้วมั้งเลย
เดี๋ยว
นะครับ ฝากไปแค่นี้ครับพี่น้องมาถ่ายช่วงเช้าให้ดูนะครับ <laughs> เดี๋ยวพี่โอของเราขึ้นนักยังก็สายผ่านตอนนี้ <laughs> เอาจังปีนนะเบิ้งละตึงให้นี่ไปพี่น้องเอาไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ นี่ครับกำลัง สายพานรถสามสิบหกพี่อบของเรานะครับสายหด มันยานนะครับเวลาเลขนี้เสียงดังอิดๆนะครับ
เสียงเทอร์โบ
สายพานเหมือนคุณภาพมาเล่นยังเป็น ตึงพอได้อันนี้ซะก่อน
จะเป็นน้ำกันบ่
เอาตึงหักไอ้ได เอาเอาพอมันตึงมือก็พอ
เอาลอง
ลองอยู่
เอาเลย
เด้งด้วย เออโอเค เด้งแห้งดู ได้ได้ได้ละ เศร้าดังแล้ว เมื่อกี้มันดังอยู่ <laughs>
ไอ้โอ๊ค
ไปไปไป
ติดตามเจ้านี่
ไปละ โอเคครับพี่น้อง ตึงสายพานเถอะพี่อบนะครับเมื่อกี้นี่สายพานมันยานมันเหมือนคุณภาพนะครับ เดี๋ยวมาเร่งเพื่อนเราซื้อมาเป็นนะครับอันนี้เอางานซะก่อน ไปครับเจอไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากผมนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ พี่ลงฝากกระโปรงนะ ไปลุย เปิดติดเครื่องก่อนแหละ ยันมาเจ้าเจ้าเนาะครับ ไปไปงานก็พี่น้องมาเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ